สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแจ้งข่าวสาร rov ให้ทราบกันนะคะ ก็คือตอนเนี้ย rov นะคะ วันนี้เพิ่งสดๆร้อนๆเลยนะคะ วันที่แปดเดือนหกเดี๋ยวเราน่าจะลงคลิปวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่เก้านะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ กิจกรรม rov เป็นกิจกรรมลดราคาฮีโร่หรือว่าเราคิดว่าน่าจะเป็นกล่องสุ่มนะคะ ที่เหลือเก้าคูปองก็จะมี และมีวูคองอันนี้ตัวอะไรเราไม่แน่ใจนะคะอันนี้ก็เป็นอ่าเราคิดชื่อไม่ออกนะคะลอเรียลน่าจะเป็นลอเรียลกับอันนี้ตัวอ่าอะไรนะคะ คือของที่เราจะได้นะคะ ก็จะมีตามในรูปนี้นะคะ ก็คือมันจะมีตรงนี้นะ นะคะ ทุกคนนี่ คือเราก็เอากดเอาเข้าแล้วเราก็เอาไปแปลภาษานะคะนี่นะคะ ลดราคา Super Wallet Box Combo จาก ระดับ ซีซั่นนะคะอ่าสวัสดีอะไรอย่างนี้อ่านี่ เป็นหีบหีบอวตารนะคะนี่ ชุด combo ก็จะมีอาแรดนะคะ ก็จะมีออนี่นะคะ ตัวนี่ ตัวอา คาเบนนี่นะคะคิโมโนเป็นตัวกิโมโนนะคะ ก็จะมีนางฟ้ารอเรียลโฮลี่กิโมโน คาเนฟี่นะคะ ป้ายสถานะอยู่บ้านคือเราไม่รู้อะว่าป้ายสถานะอยู่บ้านเนี่ย stay at home อะคือเราไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูมันต่อไปนะคะว่า มันจะเข้าเซิร์ฟไทยวันไหนก็น่าจะรู้กันนะคะ แต่อันเนี้ยมันเพิ่งเข้าเซิร์ฟเวียดนามนะคะ เราคิดว่าอีกสักประมาณอ่า สองสามวันก็น่าจะเข้าเซิร์ฟไทยแล้วนะคะ ก็เตรียมเงินกันไว้ให้ดีนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็ ฝากกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe เพื่อจะไม่พลาดข่าวสาร rov ใหม่ๆด้วยนะคะ